ดูสิโหไวมาก
น้องสูงร้อยยี่สิบตอนนี้เพิ่มมาสิบเซนนะครับ
เป็นร้อยสามสิบแล้วในระยะเวลาแค่แบบ ไม่ไม่ถึงไม่ถึงครึ่งปีเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ถ้าอย่างนั้นวันนี้สองซองเลยครับสองซองเท่ากับนมสี่กล่องเลยนะคะพี่ซีนายก็คือว่า speed ไวได้ไวมากๆจริงๆแม่ปลื้มมากเลยสวัสดีเอาไหมคะขอบคุณค่ะพี่ซีนายด้วยอ่ะมาแม่แกะให้อุ้ยน้องก็สูงใกล้พี่ซีนายแล้วน้องน้องน้องสูงเท่านี้
หนูไม่ได้ใส่รองเท้าเลย
เออน้องนี่น้องน้องใกล้สูงเท่าเอวคุณแม่แล้วนะอ่ะลูกพี่ซีนายครับอร่อยมากๆเลยนะคะมาช่วยเพิ่มความสูงให้ลูกดูสิโหไวมาก
น้องสูงร้อยยี่สิบตอนนี้เพิ่มมาสิบเซนนะครับ
เป็นร้อยสามสิบแล้วในระยะเวลาแค่แบบไม่ไม่ถึงไม่ถึงครึ่งปีเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ถ้าอย่างนั้นวันนี้สองซองเลยครับสองซองเท่ากับนมสี่กล่องเลยนะคะพี่ซีนายก็คือว่า speed ไวได้ไวมากๆจริงๆแม่ปลื้มมากเลยสวัสดีเอาไหมคะขอบคุณค่ะพี่ซีนายด้วยอ่ะมาแม่แกะให้อุ้ยน้องก็สูงใกล้พี่ซีนายแล้วน้องน้องน้องสูงเท่านี้
หนูไม่ได้ใส่รองเท้าเลย
เออน้องนี่น้องน้องใกล้สูงเท่าเอวคุณแม่แล้วนะอ่ะลูกพี่ซีนายครับอร่อยมากๆเลยนะคะมาช่วยเพิ่มความสุขให้ลูกๆกันนะ